นะกลุ่มคำบนภาพพื้นหลังสีดำๆนะครับล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเก้าบาทไทยนั่นเองนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ๆ มาฝาก อาจจะพักเรื่องการเทรดไว้แป๊บหนึ่งโอเคป่ะ พักเรื่องเทคนิคการเทรด mindset การเทรดไว้สักคลิปหนึ่ง <laughs> มาอัปเดตเทรนด์ความรู้กันก่อนนะครับ โอเค วันนี้นะผมมีข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้คือเรื่อง Loot nft ฮะกลุ่มคำบนภาพพื้นหลังสีดำๆนะครับแต่มีมูลค่าเป็นหลักล้านบาทไทยโอเคป่ะวันนี้ผมจะมาแกะให้ดูว่าเฮ้ยมันคืออะไรแบบเข้าใจง่ายๆเลยแต่ก่อนที่จะไปรู้เรื่อง Loot nft ผมขออธิบายเรื่อง nft แบบง่ายๆสั้นๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้แล้วกันเนาะเอาแบบจบในคลิปเดียวแหละ nft กับ Loot nft ให้จบให้มันจบในคลิปนี้นะ <laughs> โอเค nft นะครับคือ non fungible token เราจะผมจะแกะทีละตัวนะว่าตีความหมายตามตามคำภาษาอังกฤษเลยนะโอเค token คือเหรียญ fungible คือทดแทนได้เมื่อรวมกัน non fungible token เหรียญที่ไม่สามารถทดแทนได้โอเคไหมซึ่งมีจำนวนจำกัดสามารถซื้อขายถ่ายโอนแต่ไม่สามารถแบ่งซื้อได้นะซื้อขอซื้อครึ่งเหรียญได้ไหมครึ่งนึงได้ไหมไม่ได้คุณต้องซื้อไปเต็มๆนะคุณต้องซื้อไปทั้งหมดการซื้อขายนะครับจะถูกบันทึกบนระบบบล็อกเชนโอเคไหมตรวจสอบได้ว่าเอ้ยมีการซื้อขายถ่ายโอนไปที่ใครอะไรยังไงบ้างตรวจสอบได้ตลอดแล้วรู้ว่า nft อันนี้เนี่ยตกอยู่เป็นของใครปัจจุบันเป็นของใครเคยซื้อขายอะไรกันมายังไงสามารถเช็คได้หมดนะฮะซึ่งไอตัว nft เนี่ยสามารถมีเจ้าของได้ไม่เกินนะฮะโควต้าที่ผู้สร้างได้สร้างเช่น nft อันนี้สามารถมีคู่ครอบครองได้ครั้งละหนึ่งโอเคป่ะก็คือหนึ่ง หนึ่งคนจะไม่มีจะไม่มีแบบว่าเฮ้ยคนนี้ก็มี nft แบบนี้คนนี้ก็มี nft แบบเดียวกันไม่มีจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ครอบครอง nft ตามที่ผู้สร้างกำหนดโควต้าไว้นะการที่มันเกิดคุณสมบัติอย่างนี้นะครับทำให้เราสามารถ ใช้ nft แทนสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราต้องการให้มันมีชิ้นเดียวบนโลกนั่นเองและที่สำคัญสามารถส่งมอบเพื่อทดแทนกันไม่ได้เลยเพราะว่าจะมีผู้ครอบครองได้ไม่เกินจำนวนโควต้าที่ผู้สร้างได้กำหนดไว้นั่นเองนะเมื่อมี nft แล้วก็คือ non fungible token หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วมันมีแบบว่า fungible token ไหมแบบไม่ต้องมี non มี fungible token ง่ายๆครับเงินตราเงินสดหรือว่าสกุลเงินที่เป็น Bitcoin ต่างๆพวกนี้จะเป็น fungible token หมดเลยก็คือว่าสามารถหามาทดแทนได้เช่นคุณยืมไปเท่านี้ร้อยบาทคุณก็มาคืนผมร้อยก็สามารถทดแทนได้เพราะว่าคุณก็มาคืนผมหนึ่งร้อยบาทก็จบไม่ได้หายไปไหนนี่คือ fungible token มันมีอยู่แล้วยกตัวอย่างนะ nft ง่ายๆคือเช่นผมเป็นศิลปินผู้สร้างผมเอาภาพ The Forex Man เนี่ยขึ้นไปแปลงเป็น nft จากนั้นมีนาย A มาทำการประมูลภาพของผมไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละประมูลปุ๊บนาย A จะได้กรรมสิทธิ์การครอบครองแต่จะไม่ได้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ยังเป็นของผมอยู่นาย A สามารถเอาเอ่อไปขายได้เอากรรมสิทธิ์เนี้ยไปขายหรือว่าไปส่งมอบให้ผู้อื่นได้และเมื่อนาย A นะฮะส่งมอบกรรมสิทธิ์ภาพอันเนี้ยให้กับผู้อื่นไปขายไปแล้วนาย A ก็จะไม่สามารถเก็บสิทธิ์นี้การเป็นเจ้าของภาพนี้ไว้ได้นะครับจะไม่เหมือนกันจะไม่เหมือนกับการเรียกเรา copy รูปแล้วเก็บไว้อาจจะมีคำถามที่ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องซื้อ nft ด้วยในเมื่อเราคลิกขวา เซฟมันเป็นไฟล์ดิจิตอลใช่ไหมเราคลิกขวาแล้วก็เซฟลงมาบนเครื่องเราก็จบแล้วทำไมต้องไปเสียเงินเสียทองให้กับ NFT ด้วยอ่าโอเคผมตอบแบบเคลียร์เลยนะผมจะตอบด้วยคำที่ว่าเฮ้ยเราพูดถึงเรื่องกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของไฟล์ภาพนั้นแบบแท้จริงซึ่ง NFT ให้คุณได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่การคลิกขวาเซฟมาบนเครื่องแล้วก็จะเป็นเจ้าของไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยการที่คุณได้กรรมสิทธิ์ในไฟล์ภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไฟล์ภาพนั้นไม่ใช่เจ้าของจริงๆยังเป็นผมอยู่โอเคไหมยังเป็น The Forex Man ที่เป็นคนแปลงภาพนี้เป็น NFT แล้วก็เปิดประมูลโอเคไหมตอบคำถามเรื่องนี้นะฮะโอเคสรุป NFT ง่ายๆนะคือศิลปินผู้สร้างสร้างของออกมา แล้วก็เปิดประมูลให้กับนักสะสมทั่วไปเช่นงานศิลปะที่ถูกแปลเป็น NFT ขึ้นไปบนเว็บไซต์ก็ถูกประมูลประมูลไปนะครับดังนั้นเนี่ยมูลค่าที่แท้จริงจะขึ้นอยู่กับผู้สร้างผลงานนั้นว่าเฮ้ยเขาให้มูลค่ามันอะไรยังไงสรุปง่ายคือ NFT มูลค่าขึ้นอยู่กับผู้สร้างหรือศิลปินนั่นเองนะครับไม่ได้นักสะสมนะจำคำนี้ไว้นะต่อมานะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้คือ Loot NFT เมื่อกี้เราเข้าใจ NFT ไปแล้วว่ามันคืออะไรนะครับเอ่อ Loot NFT เนี่ยแนวคิดหลักการจริงๆนะมาจากผู้ใช้ชื่อว่า Dom Hoffman นะครับเป็นผู้ก่อตั้งแอป Y นะฮะที่เราเคยรู้จักกันเคยเล่นกันนะฮะโดยมีหลักการที่ว่าเฮ้ยเราจะทำไงให้ผลงานของเราเนี่ยมันเป็นการ decentralize เป็นการกระจายอำนาจไม่ต้องมีศูนย์กลางให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำผลงานของตัวเองเนี่ยผลงานของศิลปินนะฮะไปสร้างไปออกแบบอะไรเพิ่มโดยที่ไม่ต้องครอบครองโอเคไหมคือปล่อยให้เอาไปสร้างได้เลยอ่ะพูดง่ายๆอ่ะโอเคเมื่อกี้เราเข้าใจหลักการแล้วอ่าแล้วผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างนะครับ Loot NFT เช่นผมสามารถเก็บ Loot NFT ได้อ่า Loot NFT จะเป็นอะไรก็ได้นะยกตัวอย่างผมสามารถเก็บ Loot NFT ได้ Loot รูปสุนัขกับ Loot รูปเอ่อพระจันทร์นะครับผมก็เฮ้ยไปทำอะไรดีวะอ๋อเอาไปรวมเป็นภาพเดียวกันดีกว่าผมก็เอารูปสุนัขกับรูปพระจันทร์มารวมเป็นภาพเดียวกันก็จะได้เป็น NFT อันใหม่ขึ้นมาเห็นไหมผมสามารถเอา Loot พวกนี้มาสร้างเป็น NFT ชิ้นใหม่ได้มันแล้วแต่เราจะไปสร้างอะไรดังนั้นเนี่ยพูดง่ายคือ Loot NFT คือวัตถุดิบศิลปินเนี่ยเป็นคนสร้างวัตถุดิบแล้วก็ให้นำวัตถุดิบอันนั้นเนี่ยไปสร้างเป็นแล้วแต่นักสะสมว่าจะไปสร้างอะไรไปสร้างเป็น NFT อันใหม่ก็ได้ไปสร้างเป็นตัวละครในเกมไปสร้างเป็นรูปภาพไปสร้างอะไรก็ได้แต่สำคัญคือศิลปินให้วัตถุดิบเราไปนะครับแล้วให้นักสะสมเนี่ยไปสร้างต่อเป็น NFT อะไรเออแล้วถามว่าแล้วมันจะมีค่าได้ไงในเมื่อให้ฟรีนั่นแหละนี่คือคำถามดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนเอาวัตถุดิบนั้นไปสร้างเยอะไปสร้างเยอะๆวัตถุดิบอันนั้นเนี่ยมันก็จะมีคุณค่าขึ้นมาคือมูลค่าหรือคุณค่าของวัตถุดิบนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนักสะสมที่ให้ความสนใจหรือหยิบวัตถุดิบนั้นไปใช้งานได้เกิดประโยชน์แค่ไหนนั่นเองนะอันนี้คือ Loot NFT ดังนั้นเมื่อกี้ NFT ธรรมดาคือศิลปินผู้สร้างเป็นตัวกำหนดมูลค่าแต่กลับกัน Loot NFT คือนักสะสมในชุมชนนั้นเนี่ยเป็นคนให้มูลค่ากับมันนั่นเองมันจะกลับกันโอเคนะ NFT ล่าสุดนะฮะไอ้ภาพพื้นหลังสีดำและมีตัวอักษรเนี่ยฮะผมดูราคานะราคานะวันที่เก้านะฮะเดือนกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาบ่ายสองครึ่งนะฮะ อยู่ที่ สิบสอง อี ที เอช หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้ ร้อยแปดสิบห้าจุดหกศูนย์ ยู เอส ดี หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเก้า บาทไทยนั่นเองนะฮะอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยและกลุ่มคำพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์ไงทำไมราคามันถึงขึ้นมีคนนะกลุ่มคำพวกนี้ไปสร้างเป็นตัวละครเกมไปสร้างเป็นตัวการ์ตูนต่างๆไปสร้างมูลค่าเพิ่มแสดงว่านักสะสม community หนึ่งเป็นคนให้คุณค่ากับวัตถุดิบอันนั้นนั่นเองนะครับโอเคเปล่านะจะต่างกันสรุปง่ายๆคือ nft ธรรมดาที่เป็นแบบ normal เลย simple ทั่วไปเนี่ยศิลปินสร้างผลงานแล้วก็ให้มูลค่ามันส่วน Loot NFT ศิลปินสร้างวัตถุดิบและให้นักสะสมเนี่ยเอาไปสร้างผลงานต่อและนักสะสมนี่แหละหรือ community นั่นแหละจะเป็นตัวเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบนั้นนั่นเองโดยที่ผู้สร้างจะไม่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรเลยโอเคเปล่าจบนะฮะในคลิปนี้คลิปเดียวโอเคถ้าเกิดชอบคลิปดีๆมีรบกวนกดไลค์ให้กับ The Forex Man ด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยในคลิปนี้เหมือนเดิมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วผมจะมาตอบคำถามนะฮะในคำถามที่ตอบได้แล้วกันนะครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย